ฮัลโหลโอเค ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะ วันนี้ อยู่กับ Naruto Mobile เช่นเคยนะ ก็ อ่าเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้า Gaara นะ ตอนนี้ Gaara A นะที่อ่า <coughs> ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ สำหรับ A แต่ว่ามันก็มีข้อเสียที่เอ่อ skill มันจะช้านิดนึงนะ อาจจะแบบไม่ค่อยทันใจอะไรอย่างนี้ เอ่อ อ่า <coughs> อ่า ดูเอ่อ คลิปเปิดตัวสักนิดหนึ่งนะ ตอนจานไกลนี่ลืมเปิดให้ดูไม่เป็นไรนะ <coughs> โอเค เดี๋ยวให้ดู skill คร่าวๆนะ มันเป็นตัวที่เอ่อ เรียกว่าแข็งพอสมควรนะ ถ้าใครที่ จับทางไม่ได้นี่ก็สู้ค่อนข้างยากนะ <coughs> โอเค อย่างแรกนะ skill แรกก็เป็น skill จับนะ คือจับเลยนะ จับเข้าไปเต็มๆ ถ้ากดค้างฮะมันจะดูดหลอดมาได้นะ <coughs> แล้วมันก็ใช้ได้หลายอย่างด้วยนะ คือกดได้สองทีด้วยว่างั้น แล้วดูดทรายขึ้นมาเนี่ย แล้วกดโจมตีค้างไว้หลังจากดูดทรายเสร็จนะ มันก็จะลอยแล้วก็ตีด้วยมืออย่างนี้เลยนะ ตีได้สองชุดด้วย <coughs> อันนี้ก็จับเหมือนกันตีธรรมดาฮะ <coughs> เป็น จับเป็นบอลนี่เลยนะ พอตีเสร็จก็ลอยได้ด้วย แต่ว่านี่ฮะ สังเกตดูว่าการโจมตีครั้งแรกตอนลอยเนี่ย มัน มันจะตีทางที่เราหันนะ เนี่ย ถ้ากดค้างผิดทางก็เรียบร้อยฮะ เรา คือมันจะลอย มันจะตีทางเดิมตลอดแหละนะ <coughs> ก็ต้องลึงนิดหนึ่งนะ ก็อาจจะมีพลาดกันบ้างไม่เป็นไรฮะ <coughs> ส่วน skill สองนะ ก็ ไม่ได้จับอะไร แต่มันก็ skill ทำให้ตัวที่นอนอยู่มันล้มลงไปได้นะ <coughs> สังเกตถ้าตีธรรมดาจะค่อนข้างดีนะ เพราะว่ามันลอยด้วยแล้วมันก็ตีค่อนข้างกว้างและไกลมากอยู่นะ ถึง skill จะแบบไม่ได้ไกลมากนะ แต่ก็ <laughs> โอเคมันกดได้สองครั้งนะ เนี่ยคุมโซนได้ค่อนข้างดี <coughs> จะยืนตีเฉยๆก็ได้นะ รอเขาแบบนั้นมาลอยถอยมาก็ ตัวไหนก็โดนยากนะ จังหวะที่มันลอยอยู่ ถ้าใครจะท่อนไม้มานี่ก็ อ่าต้องคิดหนักนิดนึงนะ โดยเฉพาะบางทีมันมีเกาะ เกาะวงกลมมันเนี่ยนะ คือมันคล้ายๆตัวแข็งเลยนะ <coughs> มันกัน damage ได้จังหวะหนึ่งนะ ได้ประมาณสักเท่าไหร่ สี่ห้าฮิตมั้ง หรือสองสามฮิตอะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ถือว่าตีแรกได้ค่อนข้างดีฮะ <coughs> ฟูแต่ตอนที่เป็นเกาะดูดแล้วไม่ขึ้นแล้วเห็นปะ อ่า นี่จังหวะอะไรเงี้ยนะ ลงมานอนแล้วดูดอะไรเงี้ย ก็จะมีจังหวะที่พอที่จะ อ่า เรียกว่าไง <coughs> ดูเชิงเขาได้อยู่นะ <coughs> เนี่ย ปล่อยเด้งทีนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยกด ตีตีไปฮึบ อ่ะ skill หนึ่งอะไรเงี้ยนะ เนี่ย ได้เกาะแล้วนะ เกาะก็ได้ค่อนข้างง่ายนะ แล้วก็จากหลังก็ยังโดน <coughs> อ่า ก็เป็นตัวที่ เล่นค่อนข้าง ค่อนข้างง่ายไหม ก็ มันก็ต้องกะระยะของ skill นิดนึง ไม่ถึงกับง่ายซะทีเดียวนะ บางจังหวะนี้ไม่โดนนะ <coughs> ข้างล่างนี้น่าจะโดนอะไรอย่างนี้นะ จะมีแบบ พื้นที่ของ skill นิดนึง นะ บางทีโดนไม่โดนอะไรอย่างนี้นะ ก็คุมโซนได้ค่อนข้างดีเลย skill สองนี่พื้นมันค่อนข้างนานนะ ตอนที่พื้นทรายลอยขึ้นมา นี่ครับ แต่ว่าตีใกล้ๆเนี่ย บางทีก็โดน บางทีก็ไม่ค่อยโดนนะ เนี่ยอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ส่วนมากจะโดนนะ มันตีแบบกว้างมากเลย เป็นข้อดีมากๆสำหรับกาละนะ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันก็คือ เอ่อ <coughs> จะแพ้ทางตัวที่ skill ออกไวๆ กดปุ๊บมาปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ คือพอเรา skill มันจะ ไล่ยืนไล่นิดนึงเนี่ย จังหวะที่มันกำลังจะไล่อะไรเงี้ย มักจะโดนขัดนะ สำหรับตอนที่เล่นนะ คือเราต้องกะจังหวะก่อนที่เขาจะ skill ต้อง skill ก่อนครับประมาณวิบหนึ่งอะนะ ประมาณเสี้ยววิอะไรเงี้ย พอได้อยู่นะ ให้ skill มันได้ออกอะมันเก่งแน่นอนนะ <coughs> เนี่ยกว้างด้วยนะ <coughs> skill ต่อลอยต่ออีกนะ อะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างเก่งเลย <coughs> จริงๆคือเปิดมา skill หนึ่งใช่ปะ โดนไม่โดนไม่รู้แต่ว่าหาจังหวะกดค้างให้ได้ แล้วมันจะได้เกาะเลยนะ ทำให้เราเหมือนมีตัวแข็งฟรี ในตอนเริ่มเริ่มเกมเลยนะ ถือว่ากดดันอีกฝั่งได้ดีเลย อีกฝั่งก็จะแบบไม่ค่อยอยากเข้ามาสู้อะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะต้องใช้ skill แลกไปนะ <coughs> แต่อย่างน้อยคือเรากัน damage ด้วย ตัวแข็งด้วย น้อยคนที่จะตีสวนนะ ส่วนมากจะแบบ วิ่งหนีแล้วหารอรอก่อหายก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> เพราะงั้นเนี่ยตอนก่อหายเราก็จะเสี่ยงนิดนึงนะ ก็อาจจะต้องเป็นคนที่ อ่า เรียกว่าไง เดินพอได้ พอมีเชิงชั้นเชิงในการเดินนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะ เพราะตัวมันก็เออค่อนข้างดี skill จากตัวไปอยู่แล้วนะ <coughs> อ่า อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ skill ต่อได้อีก เนี่ย แต่ตอนหันเนี่ยมันจะช้านิดนึงนะ ก็เอ่อ พยายาม ดูจังหวะนิดนึงนะ ฝึกต้องฝึกนิดนึง มันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ มันก็แล้วด้วยความที่มันต่อ ulti ได้นะ ก็อาจจะเอา skill เป็นเพิ่ม mana ก็ไม่แย่เหมือนกันนะ เพิ่ม mana ก็เพราะตัวนี้มันโอเคกว่าไกลนะ มัน skill มันโดนง่ายอะนะ แล้วก็เอ่อ <coughs> skill มันแบบไกลด้วย skill ไม่โดนก็ยังมียึกที่สองกดอีกครั้งได้อะไรเงี้ยนะ <coughs> แล้วยังมีเกราะมาช่วยอีกทีหนึ่งนะ ก็ค่อนข้างดี <coughs> แล้ว ulti เอ้าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อยู่ข้างหลัง โอเค สมมุติว่าตีไม่ค่อยจะโดน อ่า ก็ยังโดนอยู่ดี นะ ยัง skill สองต่อมาได้อยู่ มันจะตีได้สองชุดนะ ก็เวลาตีก็สามารถที่จะ เอ่อ เรียกว่าอะไร เว้นระยะห่างกลับมาได้ อ้าว แต่ว่าดูท่าแรกมันก็ วงมันแคบไปนิดหนึ่ง จะแค่วงตรงนี้นะ ดูดฟุบแค่ตรงกลางประมาณวนนี้นะ ที่เฮียเดินวนอยู่ จังหวะที่ดูดนะนะ โอเค <coughs> ก็ประมาณนี้นะ คือมันก็ เล่นง่ายไหมก็ไม่ถึงกับง่ายซะทีเดียวนะ skill มันก็ อารมณ์เหมือนคล้ายๆกับอิทาจิอะแต่มันออกไวกว่าหน่อยนึงนะอิทาจิพีคล้ายๆกัน แต่อิทาจิพีเฮียเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเอ่อ skill มันออกช้าไงไม่รู้นะ บางทีจะโดนขัดกด skill ไปแล้วแต่โดนขัดอะไรเงี้ยนะ มันแบบแอคเยอะไปหน่อยนะ <laughs> กาลาก็เป็นอ่าลูกรักอีกตัวหนึ่งของเฮียเหมือนกันนะ ก็แต่ถ้าให้แนะนำแบบ แน่นอนแน่นอนก็เอาตัวแข่งไปนะ ก็จะโอเคมาก เพราะว่าด้วยความที่ตีธรรมดามันมีประโยชน์มากนะ แล้วก็ตอนที่มันลอยมันแบบค่อนข้างเก่งเลย ตีกว้างวึบวับวึบวับเลย <coughs> อะไรเงี้ยนะ จะลองดูแปดวิเจ็ดวิหกห้า กด ulti ตอน skill สองแปดวินะ ทันไหมสองหนึ่งน่าจะทัน โอเค สวยอยู่นะ อ่า มันก็จะประมาณนี้เลย เอาแต่พื้นจริงๆพื้นมันน่าจะโดนด้วยนะ แต่ว่า เนื่องด้วยอันนี้มันเป็นห้องฝึกมันมันมันก็เลยแบบแปลกๆหน่อยนะ โอเคไม่เป็นไรนะ <coughs> สังเกตว่าดูด skill หนึ่งนี่คือเพิ่ม เพิ่มเกราะเยอะมากเลยนะ เพิ่มแบบวึบวึบวึบเลย จุ้งจริงๆมันไม่ควรจะหลุดนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดู skill play แล้วกัน อันนี้คือเล่นในคอมมาให้เลยนะ เพราะว่ากดในนี้มันไม่ค่อย <laughs> ไม่ถนัดจริงๆนะ บางทีในมือถือแบบ คือนิ้วมันใหญ่นะ มัน <laughs> มันเดินมันอะไรบางทีมันไม่ค่อยถนัดนะ โอเค แล้วก็ แล้วเจอกันนะ เดี๋ยว ให้ดูคลิปวิดีโอที่อัดไว้นะ โอเค
戦闘開始。
無意味だ。遅い。まだだ。さらばだ。無駄だ。よし。使わせてもらう。
変われ小僧。
ふるさとは俺が守る。
だいいっかい戦、戦闘開始。
これはどうだ。そろそろ片付けるか。
ラス
俺は引かん。無駄だ。無意味だ。
今落ちろ、愚か。
さらばだ。よし。遅い。逃げ場はない。よし。
勝負あり。
出番ね。
だいにかい戦、戦闘開始。
まだだ。さらばだ。無意味だ。俺は引かん。無駄だ。これはどうだ。そろそろ片付けるか。
優勝。次は誰だ。
โอเคนะ ก็จะสังเกตเห็นว่า อืม มันก็เป็นตัวที่ไม่ได้เล่นยากจนเกินไปนะ แล้วคือ สู้กับคนที่แบบจับทางไม่ได้ก็คือแบบ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ มันก็สู้ยากอยู่เห็นนะ มันแบบออกทุกคนเลยนะ <laughs> เล่นไม่จบสักทีนะเฮียเล่นไปสามตา ออกแม่งทุกตาเลยนะ <coughs> ก็เออพอดีตาแรกลืมอัดนะ ไม่ทันนั่น ก็เลยโอเคไม่เป็นไร ก็เลยรีบกด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู พายุอันนี้ skill พายุที่เขาแนะนำก็พอได้ก็ดีเหมือนกัน จังหวะที่ เราเกาะแล้วเนี่ย เราศัตรูมันอาจจะเกาะเราแบบใกล้จะหมดอะไรเงี้ย แล้วก็เตรียมกดพายุก็ไม่แย่เหมือนกันนะ <coughs> จากที่ดูๆมาก็อืมโอเค พายุก็ไม่แย่ตัวแข่งก็ดีถ้า ถ้าเราไม่มีตัวอื่นที่แบบจะใช้ตัวแข่งอะไรเงี้ยก็เลือกเป็นกาอาระก็ไม่แย่ในแรงก็ อาจจะเจอบ้างปะปายนะส่วนมากก็ใช้ตัวแข่งกันนะน้อยคนที่จะใช้ เอ่อเพิ่มมานาแต่เพิ่มมานาก็ถือว่ายังเก่งอยู่เพราะว่ามันต่ออันติได้นั่นเองนะ <coughs> เพราะบางทีแบบ มันท่อนไม้ปุ๊บเราหันไป ulti เลยอะไรเงี้ยนะก็เตรียมกด skill สองแล้วก็กดเพิ่ม ulti ได้อีกนะก็จะแบบ แป๊บเดียว ulti ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยนะ ด้วยความที่ skill แบบโดนค่อนข้างง่ายด้วยอะไรด้วยนะ ก็เอาไปไต่ rank เฮียว่าพอได้อยู่นะถึงหน้ากากเนี่ยหน้ากากหนึ่งเนี่ยได้อยู่ไม่ยากหรอกนะ แต่ถ้าหน้ากากสองหน้ากากสามก็จะอาจจะสู้ยากเริ่มยากแล้วเพราะว่าคนก็จะ เริ่มแบบจับทางได้จะเป็นพวกผู้เล่นเก่าๆนิดนึง แต่ถ้าฝึกเล่นเรื่อยๆมันก็ได้อยู่นะฝึกให้ช่ำๆก็ โอเคเป็นตัวที่เก่งอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะ <coughs> ในเอไอตัวนี้แจกฟรีด้วยนะสำหรับ ที่เอ่อ login สิบห้าวันนะใครยังไม่ได้เลือกนะเฮียก็เลือกกาลานี่มา <coughs> โอเคนะก็ อืม น่าจะเห็นภาพกันพอสมควรแหละนะถ้าคนที่แบบ จับทางไม่ได้ก็คือปวดหัวกับมันเหมือนกันนะเพราะมันมีเกราะมีตัวแข็งอีกก็หนักใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะ <laughs> ทำให้แบบกดดันอีกฝั่งได้ค่อนข้างดีนะถ้าเปิดเกมมาแล้วแบบเราทำทำอะไรได้เยอะอย่างเงี้ยนะโอเค ก็เดี๋ยวตัวต่อไปนะก็พอดีเขาขออะไรนะพ่อกับอาระใช่ไหมอันนี้มันเป็นร่างผีนะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะเดี๋ยวว่างๆจะทำให้ดูนะรอนิดนึง <laughs> คือ คือบางทีเฮียก็ทำงานอะไรอย่างงี้นะมันก็เอออาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็เข้าใจแหละวัยรุ่นใจร้อนนะเรา <laughs> โอเคเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะอันนี้เอาคลิปลูกไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็อ่าบ๊ายบาย ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมซับด้วยนะจุ๊บจุ๊บ